เปิดพิกัดชวนช็อปแหล่งของหลุดจำนำสุด luxu ช็อปยังไงให้ได้ของแท้ ในราคาสุดปัง คุ้มเกินราคากับงาน Easy Money Mega Sale สองพันยี่สิบห้า ภายในงานได้รวมสินค้าหลุดจำนำของแท้มั่นใจได้ ในราคาน่ารักสุดจึ้งกว่า ห้าพัน รายการ ทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรู นาฬิกาติดแกรมหลากหลายแบรนด์ อุปกรณ์ไอทีพระเครื่องเลี่ยมกรอบสร้อยคอสร้อยข้อมือ แหวน ต่างหู ประดับอัญมณี ให้เลือกช็อปได้ตามสไตล์ เป็นสินค้า unique หลุดจำนำที่ หนึ่ง ชิ้นมีเพียงหนึ่งแบบเท่านั้น ถ้าถูกใจต้องจัดเลย มีเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญบริการให้คำแนะนำสินค้าอย่างใกล้ชิด เครื่องประดับเพชรพลอยลดสูงสุดกว่าครึ่งราคา จะช็อปให้ตัวเอง ให้คนที่คุณรักเป็นของฝากของขวัญ หรือช็อปเพื่อลงทุนอนาคตก็ได้ บอกเลยคุ้มเพราะ Easy Money จัดของแท้ราคาน่ารักมาไว้ให้ทั้งงาน ภายในงานมีกิจกรรมแจกของ และพลาดไม่ได้กับกิจกรรม สินค้านาทีทอง ลดราคาสินค้าถูกกว่าครึ่ง ยังสามารถร่วมสนุกเล่นเกมรับตรุษจีน รับของรางวัลกลับบ้าน พร้อมทั้งมีศิลปินที่จะมอบความสุขและความสนุกในงาน พลาดไม่ได้กับงานนี้ ได้ทั้งของแท้ ราคาน่ารัก และยังได้smart choice ได้ทั้งลุค luxu และยังช่วยสิ่งแวดล้อมจากการลดขยะแฟชั่น สินค้าช็อปแล้วสามารถแปลงของเป็นเงินได้ง่ายๆ หากมีความจำเป็นต้องใช้เงินในอนาคต เพราะมีการ์ดรับรองสินค้า สามารถมาจำนำคืนได้ที่ Easy Money ทุกสาขา มาช็อปสินค้าเสริมลุคให้ luxu ได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ชั้น G โซนลานน้ำพุ ศูนย์การค้า FuturePark รังสิต หรือสามารถช็อปออนไลน์ได้ใน Easy Outlet บน Easy Smart แจกส่วนลดฉ่ำๆส่งฟรีทั่วประเทศมาช็อปเสริมลุคให้ luxu กับ Easy Money กันนะครับ